ถามคำถามกันหน่อยนะครับ ใครมีอะไรอยากถามหรืออยากให้ผมตอบเขียนมาในเมนต์ข้างล่างเลยเนาะ จะได้ถามจะได้ตอบกันเลยนะครับผม นะ800,000 ฟอลแล้วนะ เย้ขอบคุณมากครับทุกคนนะที่คอยติดตามมากันนะครับ แต่วันนี้ ก็ ถือเป็นฉลอง800,000ไปด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับแฟนๆทุกคนที่คอย ติดตามกันมานะครับ และให้ถึง800,000น้องวินชอบเสื้อสีไหนมากกว่ากัน ชอบสีดำครับ แต่ว่านี่วันนี้ลองใส่ตัวหนึ่งมา เป็นสีขาว นี่เป็นตัวลายลายหน่อยนะ เป็น colorful ออกแบบ colorful หน่อยนะครับ ซื้อไปแล้วหนึ่งตัว ขอบคุณมากครับผม Are you the admin in this account? Maybe, perhaps, perhaps not. I may be reading some of your DMs. Maybe, maybe not. <laughs> อาการหลังฉีดแล้วเป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ เกือบจะ100%แล้วครับผม แต่ว่าหลังฉีดวันแรกก็จะบอกว่าทรมานมาก อยากจะตายเลย <laughs> ไข้ขึ้นไป 37.8 นะ ตามที่เห็นในทวิตก็แบบ แค่นั้นก็ทรมานแล้ว แล้วบวกกับว่า ปวดตัวเมื่อยตัวไปหมดทุกอย่าง นะ ก็แต่ตอนนี้โอเคแล้วครับ ดีแล้วครับผมแป๊บนึงนะ เอาละเรื่องใหญ่ละ ฮัลโหล เห็นผมแล้วโน กลับมาแล้วโน ครับผม ครับ ฉีดแอสตราเซเนกาเหมือนกัน แต่ของเราแน่นอก ก็นะ ใครที่ฉีดไอแอสตราใครที่ฉีดอะไรก็สู้ๆกันนะครับผม แต่นี้กลับมาแล้วนะ กินอะไรทำไมน่ารักจัง <laughs> แหม นะครับ ใครเป็นคนจูบหน้าผากปีคะ ก็เห็นกันแล้วไม่ใช่หรอว่าเป็นทุกๆคน นะ คือ ตอนเนี้ยเล่าได้แล้ว คือตอนนั้นน่ะ พี่ก๊อฟอ่ะเขาแผนสูง เขาก็วางไว้ว่าแบบ ด้วยความที่ว่า กลัวว่าคนดูเนี่ยจะไปตัดปากแล้วเอาไปเทียบกันดูใช่ไหม ก็เลยเอา นักแสดงคนหนึ่งที่เป็นแบบเป็นนักแสดงเอ็กซ์ตร้าวันนั้นนะ ก็เอาใครก็ไม่รู้จับมาแล้วก็มาจูบหน้าผากผม เพื่อให้ไม่มีใครรู้ได้ว่าคนที่จูบเป็นใคร เพราะมันไม่ใช่หนึ่งใน cast นะครับ ก็ <laughs> จะเป็นการแกล้งผู้กำกับนะครับผม ซื้อเสื้อแล้วถามคนขายไม่เอ่ยไอ้แถมคนขายไม่เอ่ย แถมใจก็ฟอร์มไหมเดี๋ยวปะ นะครับ ก็ เรื่องเสื้อเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดซื้อหรือว่าสั่งซื้อหรือ pre-order อะไรนะครับ ผมจะบอกว่าออเดอร์เนี่ยปิดวันที่ 19 ก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะ ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้สั่งเนี่ย ก็สามารถไปสั่งกันได้ ให้ไปกดในเนี่ยของ dialblack เนี่ยไปกดใน bio หรือกดในโปรไฟล์ของ dialblack นะ แล้วก็ตรง bio เนี่ยมันจะมี Google Form ก็ให้ไปกด Google Form แล้วไปสั่งกันตรงนั้นนะครับผม พร้อมกับอะไรเสร็จสรรพแล้วงั้นเดี๋ยวผมและก็ทีมนะครับ ก็จะคอยรีวิวทีละออเดอร์ทีละออเดอร์สำหรับใครที่สั่งไปแล้ว ผมก็จะพยายามจัดส่งให้ได้ก่อนวันที่ 5 กรกฎาคมเนาะเพื่อให้ทุกคนได้ใส่กันนะครับผม ก็คือวันเกิดนะ ก็คือกำลังคุยกันอยู่ น่าจะมีซูมวันเกิดนะครับผม <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะได้ใส่ก่อนวันนั้นนะครับ Can you speak English? Alright. So for those who haven't ordered yet, you guys can go into the bio of dialblack Official, and in there there will be a Google form inside the bio of the profile. You can order from there. Orders will close on the 19th of this month, which is next Friday. So be sure to order if you want to get one of yours. I'll try to deliver the orders before the 5th of July, which is next month, which is my birthday. I'm pretty certain that we're going to have a Zoom meeting on the birthday. So yeah, if we are available and we can get everyone to wear it before that date, then that's great. If we can't, then never mind. It's alright. <laughs> นะครับผม ก็ นะ ก็พยายามเข้าไปกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน นี่สำเนียง อะไรวะสำเนียงอังกฤษดีมาก ขอบคุณครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดละครับ <laughs> I can understand what you said. Yep. <laughs> ก็เข้าใจอะเนาะว่าคนส่วนหนึ่งก็เป็นคนต่างชาติ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยผมพูดอะไรบ้าง เพราะว่าแค่ภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ให้ไปพูดภาษาอื่น ไปพูดภาษาอื่นก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปอีกนะครับ ฉันแปลออกได้ไง รู้สึกฉลาด <laughs> นะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากจะถามเข้ามาถามได้นะ ก็เดี๋ยว international shipping, yes, there is international shipping, but I unfortunately cannot cover that cost, so there will be a premium for that. But yes, we do support international shipping, so go ahead with that. Inside the form, you have to choose between like international shipping or domestic shipping, which is in Thailand. So yeah, there will be that for you to choose. เป็นที่ปรึกษาให้พี่ปอนเปล่าแบรนด์ของเขาแบรนด์ของผมอาจจะนะครับ แหม ก็น้องก็ต้องช่วยพี่อยู่แล้วปะสบายดียังครับ สบายดีแล้วครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับผม ก็ชื่นใจระดับหนึ่งกำลังดีกำลัง fine ครับผม ก็อยากให้ทำเสื้อรูปภูวินเอ็กปอนอันนั้นถ้าอยากได้อันนั้นก็ <laughs> อาจจะต้องไปขอค่ายละอันนั้นอะ <laughs> อยากจิ้มแก้มไม่ให้ มีไม่กี่คนที่สามารถจิ้มได้นะครับ ชอบเสื้อสองสีเบยเลือกไม่ถูกนะ ก็เอาไปทั้งสองสีเลยก็ได้ถ้าเลือกไม่ถูก <laughs> วันอันนึงเอาไว้ใส่ให้มันดูเป็น bad หน่อย อีกอันนึงก็ให้มันดูแบบ colorful หน่อยเป็นแบบนี้ให้มันดูแบบใสๆหน่อยนะครับ spoil EP 17 11 หน่อย นี่จะบอกว่าผมเพิ่งไอ้นี่เองผมเพิ่งอัดเสียง EP 11 ไปเมื่อกี้เองนะ ก็มีมุกตลกมุกฮาๆเรื่องการอัดเสียงให้ทุกคนไปดูกันนะครับผม ครับ <laughs> ตอนสอบเทียบภูวินเตรียมตัวไง เตรียมตัวกี่เดือนคะ ไม่ได้เตรียมตัวครับ <laughs> บอกว่าตอนสอบเทียบคือแบบเหมือนก็ไปสอบมันก็มีไปสอบเหมือนแบบถ้าสอบได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนั้นรู้สึกงั้นเลย ก็เลยไปสอบเลย ไม่ได้ติวไม่ได้อะไรด้วย <laughs> ภูวินใส่ไซส์อะไรครับ ใส่ XL ครับผม คือจริงๆแล้วมันเป็น oversize อะนะ มันใส่ได้ทุกไซส์อะแหละ แต่ว่าถ้ามันสวยกำลังดีสำหรับผมนะ ผมอะใส่ XL แต่ว่าตัวผมสูงด้วยไง มันก็เลยต้องใส่ XL อยากให้พัวร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย <laughs> ก็อยากนะครับทำไมเลือกไอซ์เลือกไอซ์เพราะว่าชอบคอมอะชอบอะไรที่เกี่ยวกับคอมอยู่แล้ว ชอบเขียนโปรแกรมก็เลยเลือกไอซ์นะครับ You can see sizes available on that like yes sir, you can see all the sizes all available that right. วันนี้ stream เกมไหมคะ ไม่ครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะ แต่คือแบบช่วงนี้ไม่ได้ stream เพราะว่าตอนเนี้ยกลับมาอยู่ที่บ้าน เห็น setting เปลี่ยนกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วอุปกรณ์นู่นนี่นั่นบวกกับการเซ็ตกล้องนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อยู่พร้อมครบนะครับ ดังนั้นก็ถ้าไปอยู่ตรงนู้นเมื่อไหร่ก็จะ stream ให้ดูนะครับ พี่ชอบ EP ไหนที่สุด เอาจริงๆพอมันเล่นทุก EP มันก็ไม่มี EP ไหนที่เป็น EP โปรดนะ ก็ชอบหมดทุก EP อะแหละ เพราะเราก็เล่นเองอะนะ Hi from China Hello คุณจะไลฟ์กี่นาทีครับลูกอีกแป๊บเดียวก็ไปแล้วครับวันนี้มาไลฟ์ให้เป็นแบบน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆเฉยๆนะครับผม เป็นสิวแล้ว <laughs> อย่าไปดูตรงนั้นสิ ไปดูตรงนั้นก็ได้อย่าไปดูตรงนั้น ไลฟ์ถึงกี่โมงเลยไลฟ์แป๊บเดียวครับผมวินแสกกลางได้ไหมไม่เอาทรงนี้โอเคแล้วทรงนี้ชอบแล้ว <laughs> ทรงนี้กำลังดีแล้ว ไม่ต้องแสกกลางหรอก <laughs> มีเพลงที่อินไหมเพลงที่อิน เอาเพลงอะไรดีอะเนี่ยมีกีตาร์อยู่ข้างๆด้วยเล่นเลยดีกว่าสักเพลงแล้วเดี๋ยว ไปละ เพลงอะไรที่อิน เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรเอ่ย พ่อค้าหล่อบอกต่อแหม <laughs> อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วจริงๆได้ดูป่าบนฟ้าแต่เหลือแค่2 EP แล้วนะเดี๋ยวก็จะจบแล้วนะ11กับ12จบแล้วนะทุกคน ก็จะเศร้าๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันไปด้วยกันอย่างสนุกสนุกสนานสนุกสนานมีความสุขเฮฮา เพลงอะไรดีอะของขวัญก็ได้ปะ เบื่อเบื่อ เพลงแบบเพลง default ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ของขวัญไป ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็นด้วย <laughs> โอ้โห เพี้ยนว่ะ ควรจูนหรือควรเล่นเลยเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ไปละ มันไม่ได้ <laughs> มันเพี้ยนแล้วมัน ขัดใจว่ะ ไม่ได้ มันจะเพี้ยนไม่ได้ฉันจะต้องตั้งสายก่อน นะ ขอจูนสายก่อน มันขัดใจโว้ย โอเค มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ถึงอาจจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้นอุ๊ยอะไรวะ มากกว่านั้น กันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ แค่เธอกับฉัน แหละ <laughs> ได้ไหมพอได้ไหม แถมไปอีกสักเพลงก็ได้มีความรู้สึกเมื่อกี้มันไม่ค่อยแบบ ไม่ได้รู้สึกดีอะไรขนาดนั้น แถมให้อีกสักเพลงแถมให้อีกสักเพลงแล้วก็เดี๋ยวไปแล้ว นะครับ เพลงมาเดียวแถมให้อีกสักเพลง อันนี้ก็ได้ ไม่ร้องแต่แค่เล่นอย่างเดียวแล้วก็ไปละเพราะว่านี้มันสั้นมาก เล่นไม่ค่อยได้ นะครับ I don't wanna see you cry แหม เลยเถิดแล้วนะ ตอนแรกบอกจะเล่นนิดเดียว พอแล้ว ไม่ได้แล้ว พอ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ออเดอร์นะ ก็อย่าลืมไปออเดอร์กันนะครับทุกคนใน Google Form ใน bio นะ ปิดออเดอร์วันที่ 19 แล้วนะครับ จะพยายามส่งก่อนวันที่ 5 กรกฎาคมนะ ไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย Peace out.